ขอบคุณนะคะ เป็นคนมีมารยาทอยู่นะคะ อยู่ที่ว่าจะใช้กับใครนะคะ ขอย้ำว่าที่จริงเป็นคนมีมารยาทนะคะ แต่อยู่ที่ว่า อยากจะใช้กับใครนะคะ ถ้าเห็นดิฉันแบบไม่ค่อยมีมารยาทกับใคร แสดงว่าคนนั้นดิฉันไม่อยากจะใช้มารยาทด้วยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ธรรมใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึ่งยนต์ และก้าวกับทั้งนฤพาน สมญาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสูจน์พิเศษสุขใส อีกธรรมต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นซอง คือทางดำเนินดุจคลอง ให้ล่วงลุปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนออดอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา กราบ อ่ะ ไม่ต้องเถียงกันแล้วนะคะว่าธรรมะคืออะไร เพราะแท้ที่จริงแล้ว ธรรมะคือคุณากรนั่นเองค่ะ ขอบคุณนะคะ เป็นคนมีมารยาทอยู่นะคะ อยู่ที่ว่าจะใช้กับใครนะคะ ขอย้ำว่าที่จริงเป็นคนมีมารยาทนะคะ แต่อยู่ที่ว่า อยากจะใช้กับใครนะคะ ถ้าเห็นดิฉันแบบไม่ค่อยมีมารยาทกับใคร แสดงว่าคนนั้นดิฉันไม่อยากจะใช้มารยาทด้วยนะคะ <laughs> ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ธรรมใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึ่งยนต์ และก้าวกับทั้งนฤพาน สมญาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสูจน์พิเศษสุขใส อีกธรรมต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจคลอง ให้ล่วงลุปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนออดอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา กราบ อ่ะ ไม่ต้องเถียงกันแล้วนะคะว่าธรรมะคืออะไร เพราะแท้ที่จริงแล้ว ธรรมะคือคุณากรนั่นเองค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ